มิสเตอร์เซียเที่ยวสะใจนะครับ ก็ ผมอยู่ที่จังหวัดลำปางนะแล้วก็คลิปนี้เนี่ย กินผัดกะเพรา หมูกรอบนะครับที่ลำปาง เดินทางมาจากทาง เชียงใหม่นะ ก็ นี่ครับร้านข้างถนนสบายๆนี่ครับ ผมอยู่ที่ร้านกันละวีนะร้านกันละวีให้มากินเลยตามสบาย ก็ ลองชิมดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ร้านนี้เนี่ยผมให้เพื่อนผมมาชื่อเอกที่ตอนที่ไปทำเว็บใหม่ๆนะครับเดี๋ยวลงนะ บอกว่า ถ้าเกิดผมจะกินผัดกะเพราให้ไปร้านไหนเขาบอกว่าให้มาร้านนี้นะครับ ก็อยู่ตรงแถวแถวหน้า ราชภัฏนะครับ อร่อย รู้สึกว่าเป็นสูตรของทาง ลำปางเขานะครับ ผมไม่ได้ปรับสูตรนะครับ สั่งว่า กะเพราหมูกรอบ1จาน ไข่ดาวพิเศษ ธรรมดาธรรมดาครับไม่ได้เพิ่มอะไรมาก อร่อยครับ ยังไม่ได้กินไข่ดาวเลย ไข่ดาวทอดใหม่ครับ อร่อย ไม่ผิดหวังนะ ว่ามันอยากได้พริกนะครับโรยๆ อร่อยไหม ในลำปางนี่มีร้านไหนขายกะเพราเป็ดไหม ก็เลย เห็นไหมครับว่า สูตรร้านนี้เขาใส่พริกแห้งอย่างนี้ครับ ที่แตกต่างนะครับเป็นพริกแห้งให้มันแห้งๆใส่ไปด้วย มันจะหอมอีกแบบ อร่อยครับ พริกแห้งโดนครับ เคี้ยวแล้วโดนพริกแห้งนะโอเคเลย ว่าผมกินอยู่บางครั้งกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ก็กินกลับมากกว่า อ้าวไม่โดน ผัดกะเพราลำปางครับ ร้าน กันละวีนะครับ กุ้งโคกสีแดงอย่างนี้นะครับ